ส่องภาพปัจจุบันวัย ห้าสิบสอง ปี ปิ๊บรวิชญ์ เทิดวงศ์อดีตปัจจุบันเปลี่ยนไปมากขนาดไหน หากย้อนกลับไปเมื่อสมัยอดีตนะครับ ต้องบอกเลยว่าผู้ชายคนนี้คือพระเอกขวัญใจของใครหลายๆ คนสำหรับปิ๊บรวิชญ์ เทิดวงศ์หล่อมากและความสามารถที่ตีบทแตกกระจุยโดยหนุ่มปิ๊บนะครับ ตอนนี้ถือว่าเป็นคนหนึ่งนะครับที่อยู่ในวงการมานานและช่วงหลังเนี่ยก็ไม่มีงานการแสดงให้เห็นบ่อยนักเท่าไหร่นะครับ และวันนี้นะครับก็พาไปส่องชีวิตของปิ๊บรวิชญ์ เทิดวงศ์นะครับในวัย ห้าสิบสอง ปีของหนุ่มคนนี้ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมภาพปัจจุบันนะครับของปิ๊บรวิชญ์ เทิดวงศ์เนี่ยเปลี่ยนไปเยอะหรือเปล่านะครับยังคงหล่อเหมือนเดิมไหมนะครับแล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับมีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง